สั่งผ่านแก๊ปมา โอ้ย ไม่รู้ร้านชื่อร้านอะไร โอ้ย มัดแน่นเลย โอ้ยร้อน ร้อนร้อนอยู่เลย เครื่องปรุง น้ำตาล น้ำตาลทรายตรานกทะเล พริกป่น พริกแค่นี้ ไม่พอแล้ว เอาน้ำตาลกับพริกก่อน เดี๋ยวมา น้ำตาล ไม่มีน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงก็ได้ น้ำปลาผมไม่ใส่นะ <laughs> เค็มผมไม่ชอบเค็ม พริกป่นนี่คั่วเพิ่งคั่วใหม่ๆเลย โอเค เราจะคนแล้ว ยังไม่แดงพอยังไม่น่าจะเผ็ดเท่าไหร่ ชายชอบเผ็ด ผมก็กินเผ็ดนะแต่ไม่ได้เผ็ดมากนะเผ็ดพอ เผ็ดพอเผ็ด <laughs> เผ็ดพอเผ็ดไม่ได้เผ็ดมาก ไม่ใช่คนกินเผ็ดมาก กินเผ็ดพอประมาณ โอเค วันนี้บะหมี่ต้มยำ พริกตำเอง คั่วเองตำเอง หอมมาก หอมพริก เผ็ด สะใจจริง สั่งผ่านแก๊ป แก๊ปหรือราเมนจำไม่ได้ <laughs> ให้น้องเป็นคนสั่งมา ต้มยำนี้สองถุงสองห่อแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เส้นเล็กอีกหนึ่งห่อรวมเป็นทั้งหมด220กว่าบาท220 บาทเศษๆนะ223หรือ227ผมอะไรเป็นคนจ่าย <laughs> ผมลืมตัวเลขไปแล้วว่ากดไปเท่าไหร่ โอเค เจอกันใหม่ฮะ เผ็ดๆชอบสะใจ กินนอนครับสวัสดีครับ